องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลไตรตรึง โรงเรียนนครไตรตรึง วัดวังพระธาตุ ขอเชิญชมการแสดง แสงสีเสียง ตอนกำเนิดเมืองนครไตรตรึง และเสด็จประพาสต้น พระพุทธเจ้าหลวง ณ เมืองไตรตรึง ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดวังพระธาตุ ตำบลไตรตรึง ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมชิมอาหารพื้นถิ่นกับตลาดประชารัฐ ชิมอาหารที่พระพุทธเจ้าหลวงทรงโปรด ชมนิทรรศการภาพถ่ายจากฝีพระหัตถ์ การเสวนาเรื่องเมืองไตรตรึง แล้วพบกันณ วัดวังพระธาตุ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้